สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุม 16 ถึง 30 กันยายนเรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกุมค่ะจะเป็นยังไงบ้างชาวกุมนะคะคนโสดมีโอกาสมีสิทธิ์ลุ้นรักคนไกล นะคะชาวโสดเนี่ยเพราะดาวศุกร์นะดาวศุกร์เขา มาอยู่ภพปัตตนิกนะคะมาอยู่ภพปัตตนิกซึ่งเป็นคู่สมพงษ์ด้วยแต่ดาวศุกร์ภพนี้ก็เป็นภพพินทุบาทนะคะความรักเนี่ยคู่ไหนที่มีปัญหาก็ต้องควรระวังไว้บ้างเพราะศุกร์มาเล็งเสาเสาทับรักคุณด้วยนะคะส่วนคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะคะรวมไปถึงคู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาสในเรื่องของ สมมุติ จะทำอะไรใหม่ๆร่วมกันก็มีสิทธิ์มีโอกาสได้เช่นกันรวมไปจนถึงบางทีเนี่ยการค้าการติดต่องานไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลนะคะจะมีโอกาสที่ดีนะคะมีโอกาสที่ดีแล้วก็ขอ ย้อนมาชาวโสดบางทีก็อาจจะหมายถึงการเดินทางได้นะคะบางทีก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไกลได้เช่นกัน แต่ใครที่มีปัญหาความรักต้องควรระวังมากๆเลยเพราะดาวคู่ก็สถิตภพมรณะด้วยศุกร์ก็มาอยู่ภพที่7ด้วยเป็นพินทุบาทด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันนะ ว่า ชาวกุมจะเป็นยังไงบ้างคู่รักครอบครัวหรือทุกสถานะก็ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเครือญาติญาติผู้ใหญ่ไว้ด้วย นะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน ชาวกุมค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีชาวกุมคู่รักครอบครัวจะมีในเรื่องของการจัดการหรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาได้หรือจะมีการจัดการในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ได้ระวังคนในบ้านผู้ใหญ่ในบ้านสุขภาพร่างกาย นะคะระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือตรงนี้ อาจเป็น คู่คุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นแฟนคุณได้เช่นกัน ส่วน ใครที่จะตัดสินใจในเรื่องของการงานจะมีโอกาสได้ตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะหรือบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงงานมาแล้วการได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆบางทีคุณอาจจะมีความวิตกกังวลว่าการทำอะไรใหม่ๆตรงนี้มัน จะไปได้ดีไหมหรืองานใหม่บางท่านก็กังวลงานใหม่ว่าจะไปได้ดีไหมอะไรอย่างนั้น ส่วนในบางท่านเนี่ย ระวังปัญหานิดนึงถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องสุขภาพร่างกายของเครือญาติก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติก็ยังได้ส่วนบางเคสช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับ นะคะบางเคสเนี่ยจะมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับหรือครอบครัวคุณกับคู่จะเดินทางปุบปับกันได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ อาจจะมีในเรื่องความรับผิดชอบกับเครือญาติหน่อยนึง เป็นในเรื่องของเครือญาติค่ะ ระวังปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆหรือตรงนี้อาจจะหมายถึง ถ้าไม่มีอะไรเลยก็อาจจะหมายถึงเรื่องของรถยวดยานพาหนะ นะคะตรงนี้ใครอยากจะซื้อรถใหม่ใครอยากจะเปลี่ยนรถก็มีโอกาสรวมไปจนถึงช่วงนี้มีเหตุต้องซ่อมรถด้วยเช่นกัน ของชาวกุม ส่วนชาวกุมช่วงนี้ ระวังขัดแย้งกับใครบางคน และการขัดแย้งการไม่เข้าใจกันการผิดใจกันได้หมดนะคะตรงนั้นน่ะ ใครที่รอคอยเงินอะไรอยู่ คุณอาจจะมีในเรื่องของการทำงานธุรกิจกิจการการงานที่ต้องเรียกเร่งรีบส่งมอบงานให้กับลูกค้า เพื่อคาดหวังเงินแต่บางท่านเนี่ย ก็ระวังด้วยนะคะบางท่านก็ระวังในเรื่องของระบบทางการเงินไว้บ้างก็ดีนะคะตรงนี้ ส่วนจะทุ่มอะไรจะทุ่มจะลงทุนจะทำอะไรบางครั้งบางคราวก็ต้องอย่าอะไรให้มันเกินกำลังเกินตัวไว้บ้าง นะของชาวกุมเนี่ย ส่วน คนที่ บางท่านอาจจะมีโอกาสในช่องทางการหมุนเงินบางท่านได้หมุนเงินช่วงนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องมีรายจ่ายภายในครอบครัวก็ตามแต่คุณยังได้หมุนเงินนะคะยังได้หมุนเงินยังมีเงินช่องทางอื่นเข้ามา เน้นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของปัญหาสุขภาพ แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ต้องออกงานอันนี้ได้ออกงานได้เปลี่ยนแปลงงาน บางท่านอยากจะมีงานทางเลือกใหม่บางท่านทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนหน้านี้เราทำงานมาตั้งนานแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่พัฒนาไปไหนเลยคุณก็อาจจะอยากจะออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ยังได้นะคะธุรกิจส่วนตัวอยากจะมาเปิดอะไรของคุณก็ว่ากัน ส่วนช่วงนี้ค่ะ มีอะไรอีกบ้างล่ะนอกเหนือจากการเดินทาง ใครที่คิดอยากจะลงทุนเสี่ยงๆบางท่านลงมาแล้วใครที่ลงมาแล้วช่วงนี้ก็อาจจะมีผลกำไรก็ได้แต่ถ้าใครที่คิดอยากจะทุ่มการลงทุนแบบเสี่ยงๆก็อย่าเขาเรียกว่าก็อย่าทุ่มสุดนะคะอาจจะหมายถึงคุณต้องศึกษาหาข้อมูลซะก่อน ต้องเข้าใจซะก่อนนะคะตรงนี้ด้วย ส่วนชาวราศีกุมช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียนของบุตรบริวารด้วยเช่นกันนะการเงินของคุณนั้นนะไปตกตำแหน่งบริวารก็อาจจะหมายถึงมีเหตุค่าใช้จ่าย ลูกเพราะบางท่านนะคะตามสถานะบางท่านก็มีการส่งเสียบุตรบริวารศึกษาต่อระดับสูงช่วงนี้ชาวราศีกุมใครอยากจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง นะคะคุณสามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้นะคะถ้าคุณต้องการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอันนี้คือเรื่องดีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะเพราะดาวเกตมันสถิตที่ พันธุด้วยนะคะบางทีก็มีโชคนะคะบางทีก็มีโชคด้วยรวมไปจนถึงจะจัดการอะไรที่มันเป็นเรื่องของบ้านล่ะ จะเคลียร์หนี้จะเคลียร์สินบ้าน ได้ด้วยนะคะบางท่านได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินในเรื่องของบ้านรถนะคะหรือจะเอาตัวเองสร้างหนี้ก็มีโอกาสได้สร้างหนี้ถ้าคุณจะสร้างหนี้สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก โอ้โหตรงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะมีอะไรให้คุยด้วยเหตุและผลกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาส่วนใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่วนลูปเดิมความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ไม่พัฒนานะความรักที่แบบว่าเขามีทางเลือกมีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่เป็นสุขละคุณอาจจะรู้สึกถึงความทุกข์และบางท่านก็ทุกข์มาสักพักหนึ่งแล้วบางทีอาจจะหมายถึงคุณก็ได้คุณอาจจะแบบว่า มีในเรื่องของคำพูดมีในเรื่องของข้อตกลงว่าสรุปแล้วเขาจะเอายังไงนะคะบางท่านก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะของชาวราศีกุมส่วนบางท่านก็รู้สึกได้ว่าคนของเราทำอะไร ไม่คิดว่าผลมันจะตามมาอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็รู้สึกว่า จะต้องตัดสินใจเชื่อว่าคุณอาจจะต้องมีเหตุต้องตัดสินใจ นะคะแล้วก็หลายๆท่านอยากจะมองว่า ต้องการทางเลือกใหม่ถ้าคุณไม่ได้ต้องการทางเลือกใหม่คุณก็รู้เรื่องอยู่แล้วว่าเขาต้องมีทางเลือกใหม่แล้วก็บางท่านก็มีเกณฑ์การจบการเลิกลาด้วยการสิ้นสุดปัญหาของความรักด้วยเพราะบางท่านเนี่ย คาราคาซังมาสักพักแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมาสักพักแล้วคุณต้องการการห่างเหินหรืออาจจะเป็นคุณต้องการการเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่ออนาคตของคุณในภายภาคหน้าหรือตรงนี้อาจจะเป็นคุณที่คุณเป็นผู้กระทำก็คือคุณมีทางเลือกได้หมด กุมเนี่ยจะมีโชคนะคะ ทุกสถานะไม่จำเป็นจะต้องคนที่มีคู่รักครอบครัวนะ ส่วนใครที่แบบว่าไปรักคนที่เขามีเจ้าของเนี่ย เราก็รู้สึกได้อะว่าปัญหาความรักของคุณกับเขามันเป็นปัญหาความรักแบบผลประโยชน์กันเท่านั้นเอง มาดูฝั่งเขา ไปแล้วตัวเอง หรือถ้าตรงนี้ไม่ใช่เพราะปัญหาความรัก สุขภาพร่างกายระหว่างของแฟน ไปแล้ว ต้องการไปเริ่มต้นต้องการไปสร้างอนาคตกับใครคนอื่น อันนี้มันบ่งบอกว่าการไปแล้วด้วย แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์การเลิกลาเรียบเพิ่งมีเกณฑ์การเลิกลา นะคะหรือในบางเคสจะมองว่าเขาต้องการความสบายใจไหม อาจจะมีโอกาสต้องการความสบายใจแต่ทั้งนี้มันไม่ใช่ไงทั้งนี้มันหมายถึงการไปเริ่มต้นเขาอาจจะไปชัดเจนกับคนอื่นค่ะหรือเขาต้องการไปสร้างอนาคตกับคนอื่น รักใหม่ได้ หรือถ้าไม่ใช่รักใหม่ เขาจะกลับไปหาคนรู้จักเก่าๆ แต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเขาเขามีตัวจริง เขามีคนเก่า เขาอาจจะกลับไปหากัน เพื่อสร้างอนาคตกันใหม่ ได้หมดนะคะแล้วก็บางเคสเนี่ยจะมองว่ามันมี2กรณีกรณีแรกบางท่านเคยคิดจะตกลงปรงใจตกลงแต่งงานกันหรือบางท่านคบค้าสมาคมต่อกันเคยคิดจะสร้างอนาคตต่อกันผู้ใหญ่ก็รับรู้รับทราบเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ดีๆก็มีเหตุเปลี่ยนแปลงไปส่วนในบางท่านก็จะมองว่า เขาไปชัดเจนกับคนอื่นนะคะตรงนี้ด้วยไปชัดเจนกับคนอื่นระหว่างคุณกับเขามันก็ต้องไกลกันแล้วแหละ การไกลกันก็ไกลกันทั้ง สภาพจิตใจ ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ทั้งตัวตนนะคะมันเป็นการไกลกันค่ะ โอเค ส่วน ใครที่เคยอยู่กินกัน ก็อย่างเช่นที่บอกนะคะอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงแต่ถ้าไม่มีข้อตกลง เขาไปมีใจให้กับใครไม่ทราบได้อะ ใครที่แบบมีปัญหาต่อกันตอนนี้ใจของเขาอะเหมือนกับคนอยู่ร่วมกันอะคนอยู่ด้วยกันแต่ใจ ไปก่อนตัวอย่างเงี้ยมันก็คือปัญหาละนะคะมันก็คือปัญหาเพราะเขากับคุณเขาอาจจะรู้สึกว่า ความรักตรงนี้ มันพยายามกันแล้วนะคะมันพยายามกันแล้วแต่มันก็ยังไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาไปไหนมันเป็นการหมดใหญ่หมดเยื่อใยและเป็นการหมดไฟนะคะเป็นการหมดไฟตรงนี้มันหมายถึงการจบการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้น นะคะเพื่อเริ่มต้นทางเลือกใหม่ มาดูความคิดของคุณค่ะหรือแนวโน้มของคุณ15วันนี้15วันนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง ก้มหน้าก้มตาทำแต่งานเลย ความรักอยากจะพักหัวใจ เสียเวลากับความรักมามากพอแล้วนะคะเสียเวลากับเขาให้คุณค่ากับเขาหรือคุณรู้สึกคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคนที่แบบว่า มันมีบาดแผลมันกินแหนงแข็งใจมันอึดอัดใจมากๆเลยเราทำเพื่อเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาเพราะบางท่านบอกแล้วว่าเคยคิดอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันสร้างอนาคตร่วมกันผู้ใหญ่คบหากันเนี่ยผู้ใหญ่ก็รับทราบก็รับรู้นะคะแต่ส่วนบางท่าน จะมองว่าคุณอยากจะปลดปล่อยคุณอยากจะปล่อยวาง คุณอยากจะลืมเพราะคุณก็เสียเวลา รวมไปจนถึงช่วงนี้ คุณอาจจะ เรียกว่าเอางานบังหน้าไหมทำแต่งานน่ะก้มหน้าก้มตาทำแต่งานนะคะความรักไม่อยากจะยุ่งเลยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่า ในเมื่อตัวเขายังอยากจะเป็นแบบนี้อยู่หรือเขาต้องการจะไป คุณก็รู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้มันก็ต้องใช้ระยะเวลาของคุณเองนี่แหละที่จะต้องลืมที่จะต้องกลับมาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองค่ะเพราะคุณยังลืมเขาไม่ลงหรอกนะคุณยังลืมเขาไม่ลงบางท่านห่างกันมาสักพักแล้วก็ยังลืมไม่ลง บางท่านเพิ่งห่าง นะคะเพิ่งห่างเพราะคิดว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเราซะอีกเพราะเขาคือคนที่เรา เรียกว่าฝากอนาคตไว้แล้วอะนะคะบางที มันก็ ต้องใช้ระยะเวลา แต่ถ้าความรักใครที่ยังพยายามก็รู้ได้ว่าการพยายามของคุณคุณพยายามมากเหลือเกินแต่ มันเหมือนกับว่าทุกอย่าง มันมองไม่เห็นช่องทางอนาคตนะคะบางท่านก็มองไม่เห็นช่องทางอนาคตสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดแล้ว การจำยอมการมองในอีกหนึ่งมุมมองคุณต้องกลับมามองคุณต้องกลับมาคิดในอีกหนึ่งความคิด ว่าความรักแบบนี้มันจะเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะมันไม่ได้เป็นความสุขที่แท้จริงเลยมันเป็นความรักที่มันเป็นทุกข์อ่ะและอีกอย่างหนึ่งใครที่แบบว่าตัวเองอ่ะ อยู่ในทางเลือกของเขานะ แล้วก็ไม่ชัดเจนนะแล้วจะคาดหวัง เราก็มองว่าตอนนี้คุณไม่อยากจะคาดหวังต่อไปแล้วด้วย พยายามมาแล้วคาดหวังมาแล้วตอนนี้ไม่อยากจะคาดหวัง มันทุกข์อย่างเดียวเอง ทำเพื่อเขาแต่มันไม่มีความจริงใจมันไม่มีความซื่อสัตย์ ส่วนตัวเขาค่ะโอ้โหเอาตัวรอดเก่ง ไม่ต้องกลัวเลยเขาคนนี้ของคุณเป็นคนเอาตัวรอดได้ดีเป็นคนเอาตัวรอดเก่งและเป็นคนเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งและค่อนข้างจะเป็นคนเห็นแก่ตัวด้วยนะคะถ้าความรักมันไม่พัฒนาเขาสามารถมีทางเลือกของเขาได้และเขาก็ไปมีใจให้กับคนอื่นด้วย นะคะตรงนี้ มันอาจจะแบบว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาละ ระหว่างคุณกับเขามันน่าจะหยุดอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็บางท่าน มีการกลับไปหาคนเก่าด้วยนะ บางท่านเนี่ย แต่บางท่านไม่ใช่บางท่านเป็นทางเลือกใหม่เพราะคิดว่าทางเลือกใหม่สามารถส่งเสริมเขาบางสิ่งบางอย่างให้มีความสำเร็จส่งเสริมชีวิตส่งเสริมหน้าที่การงานเขาก็ยังได้นะคะเราก็เลยมองว่าเขาน่าจะมีทางเลือกใหม่ส่วนใครที่แบบว่าทะเลาะกัน ถ้าจะให้เขามาง้อคุณเขาคนนี้โอ้โห ศักดิ์ศรีค้ำคอเลยค่ะไม่มีทางง้อ นะคะไม่มีทางมาแบบว่ามาสื่อสารก่อนมาพูดคุยก่อนมายอมอ่อนข้อให้ก่อนนะคะคนคนนี้เขาไม่น่าจะเป็นแบบนั้นถ้าใครทะเลาะกันอยู่นะ ก็ แค่ทะเลาะกันเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันถ้าเป็นคู่กันถ้าอยู่ร่วมกันเนี่ย บางทีเขาอาจจะทำอะไรที่แบบว่าเจ็บช้ำน้ำใจไปบ้าง แต่ถ้ายังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์ที่เป็นคู่นะคะเพราะบางท่านก็อยู่กินกันก็ต้องประคับประคองกันไปค่ะ นะคะต้องประคับประคองกันไปให้ดีเพราะเขาเปลี่ยนแปลงใจได้เสมอ หรือเขามีอะไรลับลมคมในกับคุณได้เสมอ แล้วก็บางท่าน จุดเปลี่ยนมา แต่บางคนก็ยังอยู่กันนะเนี่ยเท่าที่เห็น นะคะยังอยู่กันทนอยู่อยู่ทนหรืออยู่ทนเพราะภาระล่ะหรืออยู่ทนเพราะความรับผิดชอบต่างๆนานาล่ะ นะคะเพียงแต่ว่ามันมีลิ้นกับฟันบ้างแหละในเมื่อลิ้นกับฟันมันมี อะไรที่เวลา เขาอารมณ์แรงๆอารมณ์ร้ายๆเราก็ไม่ต้องไปต่อเขาเรียกว่าต่อเถียงนะคะ แค่นั้น แล้วก็มีอะไรอีกช่วงนี้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจ เรื่องส่วนตัวนะเราก็ต้องเข้าอกเข้าใจนะคะต้องใช้ความเข้าใจกันด้วย แต่ตรงนี้เขาฟ้องมานะคะว่ามีส่วนเกินเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่มีผลประโยชน์ตัวเขาเองพอถึงเวลาเขาหมดเยื่อใยหรือหมายถึงหมดเวลานะคะหมดเวลาความรู้สึกหรือหมายถึงเบื่อ เปลี่ยนแปลงค่ะถ้าเขาเบื่อเขาก็เปลี่ยนแปลง ถามว่าเป็นคนขี้เบื่อไหมน่าจะเป็นคนขี้เบื่อพอตัวนะเนี่ย บทสรุป ไพ่ทำไมเปิดได้แต่ไพ่ใบนี้หลายราศีจัง โอเคบทสรุปแล้วความรักที่คุณเฝ้าประคบประหงมเผื่อวันข้างหน้าจะได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกัน สุดท้ายได้สุดความเหนื่อยของคุณความพยายามของคุณคุณก็จะกลับมารับทราบว่าสิ่งที่คุณพยายามน่ะ ทำไมมันไม่มีความสุขเลยกับความพยายามของตัวเองบางทีคนเรามันพยายามมากเกินไปมันกลายเป็นไม่มีความสุข นะคะแล้วก็ ใดๆที่คุณคิด ระแวงตลอดเวลา อะไรใดๆที่คุณรู้สึกได้ว่าเขามีคนอื่นปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆคุณก็รู้เรื่องนะอย่างน้อยๆคุณก็รู้เรื่องด้วยที่เขาตีตัวออกห่างตรงนี้แหละ ส่วนบางท่าน อาจจะยังอยากจะใช้ความพยายามกันอยู่นะ ตัวตนของคุณอะเรามองว่าคุณยังคาดหวังอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณต้องคอยเรามองว่าคุณต้องคอยเอาอกเอาใจเขาอะคนคนนี้ นะถ้าใครคาดหวังอยู่ก็ลองดูค่ะพยายามกันค่ะนะคะพยายามกันหรือปรับความเข้าใจกัน นะคะตรงนี้ก็ได้หรือ อย่าอยู่อย่างระแวงกันมากเกินไปหรือเปล่า แต่พอบอกว่ามันมีคำว่าระแวงขึ้นมามันไม่มีใครสามารถลืมคำว่าระแวงได้หรอก นะคะคำว่าระแวงเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่รับรู้รับทราบมันก็เกิดขึ้นจริงๆ บางท่านก็ยังทุกข์อยู่แต่ทำยังไงถ้าจะทำให้ตัวเองลืมทุกข์ล่ะ คุณก็ต้องกลับมาคิดทบทวนนะคะว่าชีวิตของคุณคุณสามารถมีทางเลือกชีวิตไหม ชีวิตของคุณสามารถมีทางออกไหม ชีวิตของคุณ มีการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหมคุณต้องกลับมาคิดทบทวนนะเพราะมันเป็นการคิดทบทวนและหลายๆท่านก็อาจจะหมายถึง เจ็บจริงแต่จบ นะศักดิ์ศรีก็มีด้วยนะคะเพราะเราคาดหวังมาเยอะพอสมควรละมา ดูทางออกสิพอมีบ้างไหมทางออกของคุณ คุณรู้ว่าเขาชอบอะไรกับคุณตลอดเวลาลับหลังกับคุณตลอดเวลาหรืออย่างน้อยๆคุณก็ต้องรู้ว่าเขาไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ 100% นะคะเรามองว่าคุณรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ 100% คิดว่าคือคนที่ใช่แล้วเชียว นะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณประคบประหงมเขามากเลยคุณรักเขามากด้วยเป็นคนให้ใจด้วย นะคะคุณก็อาจจะรู้สึกได้แล้วล่ะว่าสุดท้ายได้สุดแล้วการที่เขาจะกลับมาง้อคุณก็อาจจะไม่ใช่สุดท้ายอาจจะเป็นคุณแล้วล่ะที่คุณจะต้องไปง้อเขาอะถ้าคุณอยากจะให้รัก ไปต่อ แต่อยากจะบอกว่าการง้อกันตรงนี้ มันเหมือนกับคนที่เป็นเบี้ยล่างอะตัวเอง ง้อจริงค่ะ แต่มันเหมือนกับว่า ยิ่งเราง้อเขายิ่งเราพยายามอะไรเพื่อเขาเขายิ่งเอาแต่ใจตลอดเวลา นะคะมัน ก็ทุกข์นะแต่ก็ยังอยากจะให้ลองดูก็ได้แต่ไพ่เขาก็ฟ้องมาอย่างนี้นี่สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ กับการง้อหรือสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบกับการที่อยากจะไปต่อเนี่ย คุณต้องยอมรับให้ได้ นะคะถ้าเขา จะนอกลู่นอกทางเมื่อไหร่ก็ต้องยอมรับให้ได้ตรงนี้เท่านั้นเอง แต่บางท่านไม่แล้วค่ะ บางท่านตัวเองนี่แหละจะตัดสินใจตัวเองนี่แหละจบปัญหาทุกอย่างละ พอรู้ว่ายิ่งง้อยิ่งเอาแต่ใจ ยิ่งทำอะไรตามอำเภอใจ หรือตรงนี้ บางทีก็อาจจะหมายถึงถ้าคนที่อยากจะไปต่อถ้าแค่มีปัญหาทะเลาะกันลดลาวาศอกลดอีโก้ลดความหึงหวงเพราะมันบ่งบอกถึงความหึงหวงด้วย ชาวโสดมีโอกาส พบรักนะ แต่ดาวศุกร์เขามาอยู่ภพที่7อ่ะมันได้ทั้งตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็ได้ ทั้งตำแหน่งพินทุบาทเลยก็ดูไว้ก่อนว่าคนที่เราไปชอบเขาเนี่ยเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะตรงนี้ด้วย แต่บางท่านก็มีสิทธิ์ได้พบหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการได้พบคนไกลอันนั้นก็มีโอกาสรักทางไกลรักทางเลือกใหม่อะไรอย่างนั้นรักจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในสายงานมีค่ะนะคะตรงนี้หรืออาจจะได้คนมีตำหนิอันนั้นไม่เป็นไร นะคะบางท่านก็ได้คนมีตำหนิ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่คุณกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของชาว ราศีกุม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องค่อยๆใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือก อารมณ์ประมาณว่าคุณก็เลือกคุยได้ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ขอเลือกก่อนอะไรอย่างนั้นหรือคุณมีสิทธิ์สองทางเลือกก็ได้ นะคะของชาวราศีกุมเองแต่ก็ให้ดูด้วย ว่ารักที่เข้ามาน่ะ เขามีคนอื่นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ หรือเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า ส่วนบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว ก็รู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ยอมชัดเจน คุณก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจทางเลือกใหม่ก็ได้ค่ะ บางคนก็มีก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มีเข้ามาจีบกันหรือคุณไปจีบคนอื่นก่อนหน้านี้แล้วแต่มันก็ยังไม่ไปไม่ถึงไหนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อาจจะตัดสินใจทางเลือก มีโอกาสได้พบรักนะบางท่านได้รักทางไกลนะคะ รักทางไกลรักต่างถิ่นแดนไกล ได้ทั้งนั้น รวมไปจนถึงบางทีบางท่านอาจจะได้พบเด็กด้วย เด็กกว่าได้รวมไปจนถึงถ้าไม่ใช่เด็กกว่าก็คือแก่กว่าไปเลยอย่างนั้นนะหรอ ได้ด้วยค่ะ นะคะถ้าคุณเป็นเด็กอะ โอเค รักสมประโยชน์ได้ไหมได้รักสายเปย์ได้ไหมได้รักทางไกลได้ไหมได้แต่แค่ว่าระวังความรัก แค่ระวังความรักที่แบบว่า มีอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นแค่ระวังความรักตรงนั้นแต่ถ้าความรักตรงนั้นคุณรู้สึกคุณถามตัวเองแล้วคุณรู้สึกคุณมั่นใจแล้ว ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะได้ไปต่อนะมันก็จะได้ไปต่อด้วยเพราะบางท่านได้พบรักแต่อารมณ์ประมาณรักตรงนี้มันยังไม่มีเงื่อนไขนะ อารมณ์แบบนี้ประมาณว่ามันยังไม่ได้มีเงื่อนไขอ่ะมันยังไม่มีอะไรที่บ่งชี้ชัดว่าคนคนนี้จะต้องใช้ชีวิตร่วมกันอนาคต แล้วก็บางท่านอาจจะได้เพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมในเรื่องของงานบางท่านอาจจะไม่ใช่เป็นความรักแต่เป็นในเชิงลักษณะผลประโยชน์เชิงลักษณะธุรกิจได้นะคะอันนี้ได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมเพราะบางท่านได้ติดต่องานทางไกลธุรกิจต่างถิ่นแดนไกล อารมณ์ประมาณนั้น โอเคสำหรับคนที่ไม่เปิดใจกับความรัก คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเสียเวลากับความรักมาสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้คุณมีอย่างอื่นที่คุณตั้งใจอยากจะทำมีอย่างอื่นที่คุณให้ความสำคัญมากกว่าความรักแต่ความรักที่มีเข้ามาก็คุยกันไปนะคะแต่ถ้าจะให้มองถึงอนาคตถึงขั้นที่แบบว่าจะชัดเจนเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าบางท่านก็ยังอยากจะใช้ชีวิตโสดอยู่บางท่านแบบว่ายังไม่อยากจะมีความรับผิดชอบกับความทุกข์อยู่ อารมณ์ประมาณนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญคุณได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมด้วยค่ะ ชาวกุมและชาวกุมมีอีกหนึ่งเรื่องบางท่านจะได้คนเก่าๆย้อนกลับเข้ามา รักเก่าๆย้อนกลับเข้ามาค่ะ หรือคน ตรงนี้อาจจะหมายถึงคู่กรรมเก่า หรือเปล่าส่วนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่รักเก่าๆเข้ามาแต่รักเก่าๆเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นการเข้ามาแบบมีปัญหากันไหมอะ มันจะมีเป็นการเข้ามาแล้วมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะใครที่มีเก่าๆเข้ามา รู้สึกว่ามีเก่าเข้ามาแต่มันเป็นการเข้ามาแล้วมีปัญหา เข้ามาให้หวังแต่สุดท้ายไม่ได้ดั่งหวัง ชาวกุม บางท่านได้คนเก่าๆเข้ามานะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าพรหมลิขิตเก่าๆหรอ ก็มีสิทธินะ แล้วก็บางท่านมีโอกาสได้พบรักทางไกล ด้วยเช่นกัน มีโอกาสได้พัฒนาความรักไหมมีแต่ ก็ยังเชื่อว่ามันยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้นะคะยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้เท่านั้นเองส่วนคนที่มีปัญหาความรักระวังนิดเดียวค่ะ ระวังการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ใช่อะไร ส่วนชาวกุมทุกสถานะน่าจะมีโชคนะเนี่ย น่าจะมีโอกาสมีโชคด้วย อุ้ยบางท่านคนโสดได้พบเด็กนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องถ้าไม่ใช่ความรักมันจะเป็นในเรื่องของคู่ค้าคู่ธุรกิจคู่หุ้นส่วนต่างๆนานา ก็น่าจะสมประโยชน์กันค่ะเพราะคุณได้ผลประโยชน์กัน โอเคน่าจะประมาณนี้ แล้วก็บางเคสก็จะได้คนมีตำหนิ คนผ่านการเลิกลาหย่าร้างมาแล้วก็ยังได้อันนั้นก็ไม่ได้เสียหายนะแต่ถ้าจะถามว่ามีรักเข้ามาน่ะหนึ่งส่วนมีแต่ถ้าจะชัดเจนกันไหมในช่วงจังหวะนี้ยังมองไม่เห็นความชัดเจน นะฮะยังมองไม่เห็นความชัดเจนที่ว่าอุ๊ยคนคนนี้จะใช้ชีวิตร่วมอะไรอย่างนั้นเป็นแฟนชัดเจนเลยเป็นตัวเป็นตนมันก็ยังไม่คิดว่ายังไม่น่าจะใช่ ใน15วัน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวราศีกุม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาแต่คนที่มีปัญหาความรักก็ต้องควรระวังไว้บ้างนะคะดาวคู่ก็อยู่มรณะ ดาวศุกร์ก็มาเล็งอีกดาวศุกร์ก็เป็นพินทุบาทด้วยนะคะก็ ระวังนิดนึงนะระวังนิดนึงใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยระวัง จบกันได้ อยากจะให้ปรับความเข้าใจกันคุยกันด้วยเหตุและผล นะก็ความรักของเราสมัยนี้มันเปราะบางด้วยต้องบอกก่อนว่ามันเปราะบางก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆแล้วไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันเดือนหน้าดาวเคลื่อนเดือนย้าย นะคะเดือนหน้าเนี่ยดาวพฤหัสย้ายแล้ว ก็ ไว้ไปติดตามกันได้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ยังติดตามรับฟังรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามารับฟังรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆมีรักเข้ามาก็คุยไปตอนนี้นะคะมีเข้ามาก็คุยไม่ได้เสียหายแต่มองว่าจะชัดเจนกันไหมคิดว่า15วันนี้มันยังไม่ถึงขั้นขนาดต้องชัดเจนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ